สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังสู่รายการ วิชาการไม่ชวนง่วงนะคะพอดแคสต์ที่จะย่อยเรื่องวิชาการแบบแข็งๆ ให้เป็นเรื่องสนุกชวนคุยกัน วันนี้อยู่กับกวางค่ะ แล้วก็
เก่งครับผม
ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้สังเกตนั่นก็คือเรื่องของเนื้อเยื่อพืชค่ะ plant tissues
ใช่ครับ โครงสร้างพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตสีเขียวๆ ที่เราเห็นกันทุกวันเลย ตั้งแต่ต้นหญ้าเล็กๆไปจนถึงต้นไม้ใหญ่ ๆ เลย คือพืชเนี่ยอาจจะดูเหมือนอยู่นิ่งๆนะครับ แต่ข้างในนี่แบบโอ้โหซับซ้อนมาก มีระบบจัดการที่สุดยอดเลย
อือหือ คือจะต่างจากสัตว์หน่อยตรงที่พืชเขาไม่มีอวัยวะภายในแบบเราๆ แต่เขาใช้เซลล์แบบนับล้านๆเลยนะ มาจัดระเบียบเป็นเนื้อเยื่อ แล้วก็ทำหน้าที่ต่างๆกันไป
โห ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เนื้อเยื่อพืชจริง ๆ นี่มันคืออะไรคะ ถ้าตามที่เราดูกันมา มันคือกลุ่มเซลล์ที่มารวมๆกันทำงานคล้าย ๆ กันถูกไหมครับ ใช่ครับ ถูกต้องเลยคือเซลล์หลาย ๆ เซลล์เนี่ยมารวมตัวกันเพื่อทำหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่ง หรืออาจจะหลายอย่างที่มันเกี่ยวข้องกันนะครับ ทีนี้นักพฤกษศาสตร์เขาก็แบ่งเนื้อเยื่อพืชง่าย ๆ นะ ตามความสามารถในการแบ่งเซลล์เป็น 2 พวกใหญ่ ๆ ครับ
มีอะไรบ้างคะพวกแรก
พวกแรกนะครับ คือเนื้อเยื่อเจริญหรือ Meristematic tissue ครับผม พวกนี้เปรียบเหมือนเซลล์แบบวัยรุ่นเลย คือพลังเยอะแบ่งตัวได้เรื่อยๆ ตลอดชีวิตพืชเลยครับ ก็เลยทำให้พืชมันเติบโตได้
อ๋อ ที่เราเห็นต้นไม้แบบสูงขึ้นๆ หรือว่าลำต้นมันใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ก็เพราะเจ้าเนื้อเยื่อเจริญนี่เอง เซลล์เขาจะเล็กๆ ผนังเซลล์บางๆ หน่อยแต่นิวเคลียสจะใหญ่เห็นชัดมาก
ใช่เลยครับ หลักๆก็จะมีเนื้อเยื่อเจริญส่วนปลายหรือ apical meristem อันนี้จะอยู่ตรงปลายยอดกับปลายรากเลยทำให้ต้นสูงขึ้น รากก็ยาวขึ้นไปอีก
ค่ะค่ะ
กับอีกพวกหนึ่งคือเนื้อเยื่อเจริญด้านข้างหรือ lateral meristem ที่บางทีก็เรียกว่า cambium อันเนี้ยจะทำให้ลำต้นหรือว่ารากเนี่ยขยายออกด้านข้าง หรือที่เราพูดง่าย ๆ ว่ามันอ้วนขึ้นนั่นแหละครับ
เข้าใจเลยค่ะกำลังฟังเพลินๆเลย กวางขออนุญาตแทรกนิดนึงนะคะ คุณผู้ฟังคะ ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แนวนี้ หรือฟังแล้วรู้สึกว่าเออมันสนุกดีนะ อยากจะให้กำลังใจพวกเราทีมงานก็แค่กดไลค์กดติดตาม หรือถ้าใจดีก็แชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยก็ได้นะคะ คือทุกการสนับสนุนมีความหมายกับเรามากๆจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผมอ่ะกลับมาต่อกันที่เนื้อเยื่ออีกพวกหนึ่งนะครับ คือเนื้อเยื่อถาวรหรือ permanent tissue อันเนี้ยจะเหมือนเป็นเซลล์รุ่นใหญ่ละ ที่พัฒนามาจากเนื้อเยื่อเจริญนั่นแหละครับ แต่ว่าเขาโตเต็มที่แล้วไง ไม่แบ่งตัวเพิ่มละ แต่จะเปลี่ยนไปทำหน้าที่แบบเฉพาะทางไปเลย
อืม แล้วมันมีกี่แบบคะพวกเนื้อเยื่อถาวรนี่
ก็แบ่งเป็น 3 ระบบหลักๆ ครับ คือระบบเนื้อเยื่อผิวหรือ dermal system ระบบเนื้อเยื่อพื้นหรือ ground system แล้วก็ระบบเนื้อเยื่อท่อลำเลียงหรือ vascular system ครับผม
อือหือ งั้นเรามาดูตัวเด่นๆ กันหน่อยดีกว่า อย่าง epidermis หรือเนื้อเยื่อผิว อันนี้ก็เหมือนผิวหนังเราเลยใช่ไหมคะ อยู่ชั้นนอกสุดเลย
ใช่ครับ ทำหน้าที่ป้องกันอันตรายต่าง
แล้วก็ยังมีปากใบหรือสโตมาเป็นรูเล็กๆ ที่เราบอกว่าเหมือนจมูกพูดคอยหายใจแลกเปลี่ยนแก๊ส แล้วก็คายน้ำด้วย
ๆ ครับผม แล้วตรงรากก็จะมีขนเล็กๆ ที่เรียกว่าขนรากหรือรูทแฮร์ช่วยดูดน้ำดูดแร่ธาตุอีก
โอ้ผิวหนังเขาฉลาดจริง ๆ นะคะเนี่ย
ฉลาดมากครับ ต่อมาเป็นเนื้อเยื่อพื้น อันนี้เจอเยอะสุดในพืชเลย คือพาเรงคิมาครับ
พาเรงคิมา
ครับ ไอเนื้อนุ่มๆของผลไม้ที่เรากินกัน ส่วนใหญ่ก็คือเจ้านี่แหละครับ หลักๆ ก็ทำหน้าที่สะสมอาหารพวกแป้งน้ำตาลอะไรแบบนี้ หรือถ้าเซลล์ไหนมีคลอโรพลาสต์เยอะๆนะครับ ก็สังเคราะห์แสงได้ด้วย อันนั้นเราจะเรียกพิเศษว่าคลอเรนคิมา
อ๋อ
เป็นเซลล์ที่แบบยังมีชีวิตอยู่นะ ผนังเซลล์ก็บางๆหน่อย
แล้วถ้าแบบพืชต้องการความแข็งแรงล่ะคะ ให้มันตั้งต้นตรงๆได้ ไม่ล้มง่าย
ถ้าต้องการความแข็งแรงแบบอื้อหือสุดยอดเลยเนี่ย ต้องยกให้สเกลเรนคิมาครับ
ๆ สเกลเรนคิมา
ครับ อันนี้เปรียบเหมือนแบบเป็นเกราะหรือเป็นคอนกรีตของพืชเลยก็ได้นะ เพราะว่าเซลล์มันตายแล้วครับ แต่ผนังเซลล์นี่หนาปึกเลย เพราะมันมีสารที่ชื่อลิกนินไปเคลือบไว้เต็มไปหมด
โห แข็งแรงน่าดูเลย
ใช่ครับ มีทั้งแบบที่เป็นเส้นใยยาวๆ เรียกว่าไฟเบอร์ อันนี้ให้ความเหนียว กับอีกแบบเป็นก้อนๆ รูปร่างแปลกๆ หน่อยเรียกว่าสเกลรีดไอตัวนี้แหละครับที่ทำให้เนื้อผลไม้อย่างสาลีหรือฝรั่ง มีเนื้อสักๆไงครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ที่แท้ก็เป็นฝีมือเจ้าสเกลรีดนี่เอง สุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ ระบบท่อลำเลียง เหมือนแบบระบบขนส่งโลจิสติกของพืชเลย
ใช่เลยครับสำคัญมากๆเลย มี 2 ท่อหลักๆ นะครับ คือไซเลม อันนี้ทำหน้าที่เหมือนท่อประปาเลย คือลำเลียงน้ำกับแร่ธาตุจากรากเนี่ยขึ้นไปข้างบน สู่ลำต้น สู่ใบ
ค่ะ
เซลล์ส่วนใหญ่ในไซเลมเนี่ยจะตายแล้วนะครับ แต่ว่ามันแข็งแรงมากก็เลยช่วยค้ำจุนต้นไม้ไปด้วยในตัว กับอีกท่อนหนึ่งคือโฟลเอมครับ
โฟลเอมนี่ขนส่งอะไรคะ
อันนี้ขนส่งอาหารครับ ก็คือพวกน้ำตาลที่สร้างจากการสังเคราะห์แสงที่ใบนะครับ ส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ทั่วทั้งต้นเลย ไม่ว่าจะเป็นลำต้น ราก ดอก หรือผล
อ๋อ แล้วโฟลเอมนี่เซลล์ยังอยู่ยังมีชีวิตใช่ไหมคะ
เซลล์หลักๆ ที่ใช้ลำเลียงที่เรียกว่า sieve tube member เนี่ยยังมีชีวิตอยู่ครับ แต่แปลกมากคือมันไม่มีนิวเคลียส
อ้าว ไม่มีนิวเคลียสแล้วทำงานยังไงคะเนี่ย
ก็ต้องอาศัยเซลล์ข้างๆ ครับ ที่เรียกว่า companion cell หรือเซลล์ประกบ คอยเป็นเหมือนพี่เลี้ยง คอยควบคุมการทำงานให้ แล้วตรงปลายเซลล์ลำเลียงของโฟลเอมเนี่ยก็จะมีแผ่นตะแกรงที่เรียกว่า sieve plate ด้วยนะครับ
โห ฟังแล้วแบบทึ่งเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าแค่ต้นไม้ต้นเดียวเนี่ยจะมีรายละเอียดมีระบบอะไรซับซ้อนเยอะแยะขนาดนี้เลย เนื้อเยื่อแต่ละแบบก็ทำงานสัมพันธ์กันเป๊ะๆเลยนะคะทำให้พืชเขาอยู่รอดเติบโต แล้วก็ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆ ได้
ใช่เลยครับ คือการเข้าใจเรื่องพื้นฐานอย่างเนื้อเยื่อพืชเนี่ย มันก็ช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมการทำงานของพืชทั้งหมด ซึ่งมันสำคัญมากๆต่อระบบนิเวศ แล้วก็ยังเป็นที่มาของปัจจัย 4 ของเราเลย ทั้งอาหาร ยา เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย จากไม้ จากเส้นใย ที่มนุษย์เราใช้ประโยชน์มหาศาลจริง ๆ ครับ
จริงด้วยค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้กวางก็เกิดคำถามขึ้นมานิดนึงว่า ในเมื่อเนื้อเยื่อเจริญมันแบบแบ่งตัวให้พืชโตได้เรื่อยๆ ทั้งสูงทั้งใหญ่แล้วอะไรกันนะ ที่เป็นตัวกำหนดว่าต้นไม้เนี่ยจะสูงใหญ่ได้แค่ไหน อะไรคือขีดจำกัดจริง ๆ ของมันในธรรมชาติล่ะคะ
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่แบบ เออ น่าคิด น่าไปหาคำตอบต่อมาก ๆ เลยนะครับ
ค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังยังอยู่กับเราถึงตรงนี้นะคะ ก็แสดงว่าวันนี้เราทำสำเร็จค่ะ วิชาการไม่ชวนง่วงจริง ๆ ค่ะ
ครับผม ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือว่าแชร์ให้เพื่อนๆ ที่อาจจะกำลังง่วงๆอยู่ ได้ตื่นรู้ไปพร้อมๆ กันกับเรานะครับ
ใช่เลยค่ะ ตอนหน้าเราจะมาชวนคุยเรื่องอะไรสนุกๆ แบบนี้อีก ก็ต้องรอติดตามกันนะคะ
หรือถ้ามีเรื่องไหนที่แบบอยากให้เราหยิบมาเล่าเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับ พวกเราอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการวิชาการ
ไม่ชวนง่วง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ